ข่าวเกมมือถือวันนี้มาแล้วจ้า ประจำวันที่ 13 กันยายน 2565 วันนี้มีข่าวเด็ดอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรามาชมกันเลยครับ ไม่รู้ว่าทีมงานเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ตัดสินสำหรับโซนที่จะเปิดทดสอบตัวเกม ที่แน่ๆเขา confirm ประเทศที่จะให้เข้าไปทดสอบอย่างเป็นทางการแล้วกับ Rainbow Six Mobile เกม Tactical Shooter จาก IP ชื่อดังของ Ubisoft ที่ตอนนี้ได้ประกาศเปิดให้เข้าไปทดสอบ Closed Beta บนระบบ Android ทางฝั่ง Store ประเทศแคนาดา สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก บราซิล สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ และอินเดียกันแล้วนะครับ ส่วนฝั่งไทยตอนนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ถ้าบ้านเรามีโอกาสแวะมาเมื่อไหร่ จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบทันทีครับ หลังจากที่ทางเกรโมนี่ออกมาประกาศข่าวเตรียมเปิดเกมตัวใหม่จาก Taimanin Series ภายใต้ชื่อ Taimanin Gogo ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดครับได้ออกมาประกาศเปิดตัวกันแล้ว นอกจากนี้ยังปล่อยวิดีโอตัวอย่างเกมพร้อมเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าผ่าน store มือถือ ซึ่งจากข้อมูลบน App Store แจ้งว่าตัวเกมมีกำหนดเปิดให้บริการราวๆวันที่ 12 ตุลาคมนี้ และถ้ามีกำหนดการที่ชัดเจนอย่างแน่นอนแล้ว เราจะกลับมารายงานให้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ สำหรับสายชอบเล่นเกมต่อสู้บนกระดานหรือ Auto Chess เราหยิบเกมน่าสนใจมาฝากครับกับ Tap Legends Tactics RPG เกมแนว Auto Chess Combat จากทางค่าย Droidhen ที่นำความสนุกมาเปิดให้บริการกันแล้ววันนี้ผ่าน Android Store ไทย ซึ่งตัวเกมจะให้เราจัดทีมตัวละครฮีโร่ต่างๆ อัปเกรดค่าพลังของสวมใส่ ออกไปวางหมากสู้กับศัตรูบนกระดานที่มีเอฟเฟกต์สีสันสวยงามเล่นแบบเพลินๆ และยังมีระบบ Idle เข้ามาเสริมตอนออฟไลน์สำหรับหาทรัพยากรตอนไม่ได้ออนไลน์อีกด้วย ใครดูและสนใจสามารถไปดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้ครับ เกมดี IP ดังที่จัดว่าเป็นหนึ่งในเวอร์ชันที่ดีที่สุดตลอดกาลกับ Ragnarok Origin เกม MMORPG ภาพแฟนตาซีน่ารักจากทาง Gravity ที่เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าตัวเกมฝั่งเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดครับตอนนี้ประกาศวันเปิดให้บริการกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือวันที่ 15 กันยายนนี้ ที่สำคัญจะเปิดตัวมาในเวอร์ชัน 2.0 กันอีกด้วย ใครเบื่อเวอร์ชันฝรั่งจะแวะมาทางฝั่งไต้หวันก็ได้ ส่วนฝั่งไทยนั้นรอไปก่อนนะครับ ถึงเวลาได้สู้กันบนเตียงจริง ๆ แล้วครับ เมื่อทาง Ero Lab ครับผู้ให้บริการ R18 ออกมาประกาศเปิดให้บริการเกม Rise of Eros กันเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใครสนใจนั้นสามารถเข้าไปโหลดตัวเกมกันได้แล้ววันนี้ Rise of Eros นะครับเป็นแนวเกม Realistic 3D Turn-Based RPG จัดทีมต่อสู้กับเหล่าศัตรู ซึ่งไฮไลท์จริง ๆ แล้วเนี่ย มันคือการใช้ภาพตัวละคร 3D คุณภาพสูงตลอดเกม ทั้งการต่อสู้เนื้อเรื่อง รวมไปถึงกิจกรรมโบ๊ะบะบนเตียงที่เป็นจุดขายหลักทำให้หลายคนสนใจเกมนี้ เอาเป็นว่าใครอยากจะลองไปสัมผัสดูสามารถไปโหลดกันได้แล้ววันนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวเกมมือถือประจำวันนี้ที่เรานำมาฝากกัน หากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Mustplay ของเรากันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ